เอาล่ะเพิ่นว่าความตายนี่มันแขนข้อสุบาทนางตื่นเมื่อเช้าเห็นหน้าจังว่ายัง เพิ่นว่าอนิจจังวัฏสังขาราอุปัฏฐวายธรรมิโนสังขารไม่เที่ยง คนเฮานี่มีเกิดก็ต้องมีตาย สิอยู่จีรังยังมีเป็นอมตะไปเพิ่นกับบ่ได้เนาะพ่อเนาะวันนี้ลูกเต้าขออนุญาตบาดคำลำลอง เวียนพระเขาพระนามให้ดวงวิญญาณ ของพ่อ ทองดำโพธิวัฒน์เมื่อนี้เด้อพ่อเด้อชัดเจนเนาะพ่อเนาะบาดนี้เนาะ โอ้ย โอ้ย ละนอนโน
อ้าวเมื่อนี้เป็นวันเต้าของบุญคุณพ่อคนก็มาอ่านแน่นเป็นกลุ่มพวง มีทั้งเขาและน้ำในตกแต่งของท่านไปออกบ้านเฮือนที่เหนือเปล่าคนเฮือนไกลทั้งเหนือไทยกับพากันมาซอยคนเล็กละน้อยก็สงสารส่วนท่านกลุ่มผู้เยือนอยู่หันสิไปซอยทางสงฆ์ไปว่าองค์ธรณีผู้อยู่ปัตตภีเปิดจังมายืนเทิงหานเชิญวิญญาณสิได้กล่าว แล้วจะกล่าวเป็นภาษาบาลีบทนี้ว่า อิมัสมิงฐาเนอิมานิ ถาคณียะสปริคารานิเปตานังมาตาปิตุ อาทีนังยาตกานังโภชนัฐายะนิยาเทมิ จัง มายืนเรื่องหานเชิญวิญญาณสิได้กล่าวมาบอกเป่าให้หูวิญญาณเจ้าจะอยู่ใส สิอยู่ไกลหรือไกลเชิญเด้อแม่เป่าดวน มวนหมู่เจ้าพี่น้องเข้ามาเยี่ยมมาห่วมบุญ มีทั้งบุญแปลงผ้าเงินซานก็ตกแต่งลูกได้ตุนแต่งไว้พาเขาให้รับเอาให้มากินข้าวน้ำโภชนาอาหารมีของหวานของข้าวให้เต้ามาแนวสาผมเดชะมาเอิญ เชิญ เด้อ
บ่ต้องห่วงกังวลอีหยังไรบาดนี้
ว่าเชิญเด้อเชิญเด้อเจ้าวิญญาณให้เขาห่วมมาห่วมพี่ห่วมน้องหมอลำนั่นก็มวนหัวให้มาดูมาเฝ้านำกันให้แจ้งหงตะวันสวยกว่
คนผ่านนั้นได้รับเอาแล้วจะย่อมือเข้าวันท่าวาสาธุ สาธุสาธุเด้อ ในวันนี้วิญญาณของพ่อ จากยมทูตหักลา จากแล้วหนอสุดจะท้อจากแล้วหนอน้ำตาคลอลูกนี้ขอส่งวิญญาณสู่ชิง มานให้วิญญาณคุณพ่อจงมีสุขอย่ามีทุกข์ในใจในสวรรค์ ลูกนี้จะทำบุญให้ทุกวันโอ้เจ้ากรรมนายเวรให้เห็นใจ พ่อจากไปไกลแล้วไม่หวนกลับพ่อลาลับดวงวิญญาณจะดับสูญขอกุศลผลบุญให้เกื้อกูลลูกทำบุญวันนี้ให้มีชัยให้ไปดีเด้อเจ้าดวงวิญญาณได้ห่วงยามาห่วงบ่อาจลูกทางให้เฝ้ารับเอาอยู่เมืองคนมีสนุกกับเสาเมามาเป็นตานายให้อยู่บอนมันสบายปลายปราสาทเจ้าชั้นสวรรค์บน จากนี้เว โน เวโน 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 เอ โน อยู่ดีมีแห้ง บุญมาวาสนามีจังใดมาห่วม ก็ขอให้มีโศกมีลาภ ให้โศกโศกมันมากันทุกผู้คนทำมาค้าขึ้น
ลูกเต้าผู้อยู่แบกกันมากค่ะคืนเด้ อพ่อใหญ่ดำเอ้ย
ให้เจริญหงเฮืองเหลืองเหลือง
ทำบุญให้เต็มที่เลยนี่
เฮือนซ่านข้านสอดมองใด
อย่าเป็นห่วงเป็นใย
มันบ่ มันบ่คงบ่เต็มจะเสริมเอาแต่งเอา นับจากนี้เป็นต้นไป ก็ให้พากันทำมาหากิน ทำคุณโน้นคืนเด้อลูกเต้า
พ่ออย่าเป็นห่วงหลายเด้อ
ผู้คน แล้วจะว่าสาธุมาเนี่ยก็มาสิริพรมาใกล้เจ้ามา สิภา บานเพิ่นว่าละเที่ยวสุดท้ายได้บาน แล้วโอ้ เอากายกรรมวาจีกรรมมโนกรรมกายกรรมสามวาจีกรรมสี่ กรรมของลูกของหลานได้สลังพังพลาดต่อหน้าและรับหลังขอ
ดี ลูกเต้าผู้อยู่ทางหลังขออโหสิกรรมนำเสียซึ่งโทษเด้อพ่อเด้อ ผิดด้วยใจก็ดีผิดด้วยวาจาก็ดีผิดด้วยกายก็ดี ลูกเต้าเมื่อนี้ขออโหสิกรรมนำเสียซึ่งโทษ กัมมัสสกุมิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิ กัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโนยังกัมมังกริสามิวาปะทังวาตัด สิ่งไหนไม่สมมาพาควรลูกลูกหลานหลานก็ขอ อโหสิกรรมคุณพ่อนะวันนี้เป็นพุทธมหาเจริญเป็นพุทธมหามงคล แก่สัพพเสริฐแก่สัพพเสริฐนะเลิศโนเลิศนะประเสริฐโนประเสริฐเกิดเป็นพุทธมหามงคล อ้าวสมมาภาควร เอามาล่ำสิริพร ไป ได้จักบาท นับเบิ้ง ว่ากินเหล้าคือแห้ง แก้วเราบ่ ให้กินเหล้า บ่ จุดได้จุดได้เด้อกูน่ะจุดได้เด้อจุดได้บาท ส่งดวงวิญญาณพ่อเขาได้บาท
ใครไปจุด
ให้เพิ่นได้รับรู้รับทราบได้บาท
อ้าวไม่มีบอก
นั่น
เอออย่าดำเอ้ยเป็นห่วงก็สิบ่สมให้ได้
พ่อใหญ่ดำ
อย่าเป็นห่วงเป็นใยอีหยังจักอย่างเลย
เอามาแล้วเขามาผู้ออกไปเมื่อกี้
ลูกเต้าเฮ็ดให้เต็มที่เลยได้บ้านอย่าเป็นห่วงเป็นใย
นั่นเขาว่า แต่ว่า
ลูกเต้าทำมาค้าขึ้นได้บ้านนี่
อันเบิ่งอันแต่ว่าเจ้าเด้อเจ้าเด้อเจ้าเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านเจ้าเด้อ
อ่า
เบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านเด้อ
เออ
เจ้าเด้อเจ้าเด้อเจ้าเด้อ
เอออ้าว
นะเนาะ
ลุงสมโอ้น่าสม
ไม่ต้องมอง
น่าสม
เนาะ ให้ดูแลบ้านเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่าน เบิ่งหมดกูสิ่งกูอย่าง
เออ
น่าจะเป็นภาระแล้วเด้อ
เออ
นะ ให้ดูแล ทุกๆคนดูแลทุกคนนะ
เออ
ว่าจะไหนมาสิริพร195 195สิว่าหน่อยตัวเก่าแท้
195 มันสิออกตัวเก่าแท้
เลขก็ได้เนาะมันสิบ่หนีจากขาเลยบ่เลขนี่ มันจะสิมีเก่าอยู่บ่195บ่
95มันก็อันคือเก่าบ่ได้ซื้อ
บ่ได้กินดอกสันว่าอันนะ
บ่ได้ซื้อ
195มันกะอัน195มันกะอันเนาะ
เอาเด้อไอ้ใหญ่เบิ่งน้องเบิ่งนุ่งเด้อ
เอา เบิ่งเอาเบิ่งใส่อันเอาน้ำมาเอาน้ำมาสิอยากน้ำนะเอาน้ำมาบัดน้ำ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 เปล่าเด้อน้ำเปล่า
นั่น โอ้ยตายบันที่มันไปใส่
เอ้ยเอาสีงามๆกว่านี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอจัก
มาน้ำเปล่า มาน้ำเปล่า ยกมา จะได้งามๆ
อ้าวใหญ่เด้อ เบิ่งน้องเบิ่งนุ่งเด้อ เป็นพ่อหลักพ่อเฮือนให้น้องให้นุ่งเด้อ
ต่อ เออ เปิด เปิด เอาแล้ววันนี้สมมาพาควร สิหยาดน้ำไม้ทานให้เด้อ
จับทุกคนเลยนั่นแหละ
เจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลืองเด้อ ทำมาค้าขึ้น อุดมสมบูรณ์เด้อ เบิดผู้ผู้คน ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา เตรียมพุทธะ
สาธุเด้อ พ่อใหญ่ดำมารับบุญเด้อ นำลูกนำหลานเด้อ ผู้ใดอาศัยมาเบิ่ง
บัดเดี๋ยวเราได้อ่านทางพิธีการหมอลำ สมมาพาควร มา